สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสาวไทยไกลบ้าน Channel อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพากันออกไปเที่ยวก็เลยมาหาซื้อของ พอดีมื้อนี้มาพ้ออาหารไทยของไทยแบบว่าของเอเชียเลยทั้งเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิเอามาอัปเดตให้พี่ๆเบิ่งว่ามันมีอีหยังแหน่อยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะ ว่าของอยู่อีกเมืองหนึ่งเมืองข้างเคียงเมืองคริสตินาฮัมนั่นหลายกว่าอยู่เมืองที่สาวไทยอยู่เนาะ เดี๋ยวสาวไทยสิกลับกล้องมาให้เบิ่งแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าของไทยเฮามันมีอีหยังแหน่ อยู่ข้างหลังก็มีก็เป็นพวกเอเชียคือกันจ้ะแต่ก็คนละบริษัท แต่อันนี้บริษัทที่เฮาคุ้นเคยที่สุดก็คือ บริษัทข้างหลังนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสาวไทยสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะนี่เห็นบ่ข้าวเป็นพวกข้าวกล้องข้าวแกงข้าวราสเบอร์รี่ข้าวเหนียวดำเป็นแบบว่ายี่ห้อมามงมาม่ามีขึ้นห้างเบิดเลย ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มี นี่ข้าวเหนียวแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็เป็นพวกอัน coconut water ก็คือเป็นน้ำบักอันบัก coconut นั่นล่ะ เนาะบักน้ำบักอันอิหยังก็ บักพร้าว ซอสเสิร์ชอิหยังสินะแล้วเบิ่งคุ้นเคยมากน้ำปูน้ำปลาน้ำหอยบ่อึดบ่อยาก เยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือแต่ปลาแดกล่ะค่ะบ่ทันได้ขึ้นห้าง เหลือแต่ปลาแดก มีเบิดจ้ะบ่ต้องห่วงโอ้มีฮอดหน่อมงหน่อไม้บักเงาะบักแงะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรขนมที่คุ้นเคยป๊อกกี้พะนะ ป๊อกกี้ แล้วก็ขนมยูโรคัสตาร์ดแล้วก็อุ้ยเราเบิ่ง ฉลาดมากเลย ห้างเนี้ยฉลาด เพราะว่าผู้จัดการเขารู้ว่า คนเอเชียอยู่เยอะ
ป๊าด แฟนตาตัวนี้ 15
แมน อันนำเข้า import import แต่อันนี้ก็เก่าๆ
อุ๊ยเอาอันนี้ก่อนบ่มีอยู่เรือนก็ ซับลา
แมน แล้วฝั่งนี้ก็เป็นอาหารของไทยคือกันเด้อจ้ะแต่ว่ามันจะเป็นอีกของบริษัทหนึ่ง สำหรับพี่ๆที่เข้ามาแล้วเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแวะเข้ามาคอมเมนต์กันแหน่เด้อจ้ะเด้อพี่ๆจ้ะ
มีล่ะน้ำจิ้มสุกี้ให้พ่อใหญ่อะ
น้ำจิ้มสุกี้มีอยู่เอามีอยู่เติบหนึ่ง นี่จ้ะแล้วก็จะเป็นพวกน้ำจงน้ำจิ้มบ้านเฮาซอสสีละสอกละซะโอ้ยมีเบิดมีทุกอย่างให้เลือกสรร ตื่นเต้นจ้ะอันนี้ก็เป็นnoodle glass noodle เป็น เขาเอิ้นหยังนะ เอิ้นหยังก็วุ้นเส้นเออวุ้นเส้นวุ้นเส้นอันนี้แบบอย่างนี้กินง่าย ใสเหนียวนุ่ม มีฮอดอีหยังบุเพิ่นเอิ้นน่ะ แผ่นแป้งอิหยังบ่รู้แล้วเบิ่งซอสแซดราคาก็ ใกล้เคียงกับร้านเอเชียเนาะมีบางอย่างถูกมีบางอย่างแพงเนาะแล้วแต่ นะจ๊ะ อัน นี่เอามาเบิ่งเอามาให้เบิ่งดิยูโรคัสตาเจ smakar på väldigt เอาอีหยังนี่บักพริกทอด พริกเบรกแตก โอ้ย คนหลายพี่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ คนหลายแบบว่าบ่สะดวกในการถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์มาเล่นกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ กับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel จ้า สวัสดีจ้า